สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลัดดาวรรณเมืองโคตร นักวิชาการสหกรณ์ปฏิบัติการ สังกัดกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ราชการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สาม สำนักงานสหกรณ์จังหวัดมุกดาหาร เกิดเมื่อวันที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปัจจุบันอายุ สามสิบหก ปี ประวัติการศึกษา จบปริญญาตรีบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการเงิน มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำแหน่งนักวิชาการสหกรณ์ปฏิบัติการ สังกัดกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่ง สำนักงานสหกรณ์จังหวัดจันทบุรี รวมระยะเวลาปฏิบัติราชการ หก ปี สาม เดือน ขอนำเสนอผลงานเพื่อเข้ารับการคัดเลือกเป็นนักส่งเสริมสหกรณ์ดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาขานักส่งเสริมสหกรณ์ดีเด่น ดังนี้ ด้านการครองงาน ดิฉันได้ดำเนินงาน การขออนุญาตการใช้ประโยชน์ในที่ดิน ในเขตนิคมสหกรณ์ดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร ผลสำเร็จของงาน สหกรณ์นิคมดอนตาลจำกัด สหกรณ์นิคมดอนตาลสองจำกัด และองค์การบริหารส่วนตำบลนาสะเมง ได้รับพิจารณากลั่นกรองการใช้ประโยชน์ในที่ดิน ในเขตนิคมสหกรณ์ดอนตาล จากกรมส่งเสริมสหกรณ์ทั้งสามแห่งเป็นที่เรียบร้อย การแก้ไขข้อบกพร่องของสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินเมืองมุกดาหารจำกัด ตามคำสั่งนายทะเบียนสหกรณ์ ผลสำเร็จของงาน สหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินเมืองมุกดาหารจำกัด สามารถแก้ไขข้อบกพร่องตามคำสั่งนายทะเบียนสหกรณ์ได้แล้วเสร็จตามเวลาที่กำหนด ผลักดันให้สหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินเมืองมุกดาหาร ผ่านเกณฑ์มาตรฐานสหกรณ์ สหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินเมืองมุกดาหารจำกัด ได้รับการจัดมาตรฐานอยู่ในระดับไม่ผ่านมาตรฐานสหกรณ์ เนื่องจากในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สหกรณ์มีการดำเนินงานขาดทุน ผลสำเร็จของงาน สหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินเมืองมุกดาหารจำกัด มีผลการจัดระดับมาตรฐานสหกรณ์ อยู่ในระดับผ่านมาตรฐานสหกรณ์โดยได้รับคะแนนประเมิน เก้าสิบห้าจุดเก้าสาม ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการพัฒนางาน ดิฉันมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และนำนวัตกรรมวิธีการแนวทางใหม่ๆ เพื่อมาส่งเสริมและแนะนำสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับผิดชอบ ดังนี้ ได้จัดทำ คิว อาร์ Code เป็นคู่มือแนวทางการแนะนำส่งเสริม ตามเกณฑ์การประเมินกลุ่มเกษตรกรดีเด่น เพื่อให้คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์เข้าถึงและศึกษาหลักเกณฑ์ได้ง่ายขึ้น การใช้สื่อออนไลน์ประชาสัมพันธ์การดำเนินงานของกลุ่มเกษตรกรยางพาราตำบลหนองบอน โดยการสร้างกลุ่มไลน์เพื่อให้สมาชิกและคณะกรรมการดำเนินการสื่อสารได้สะดวกและรวดเร็วมากขึ้น การจัดทำอินโฟกราฟิกเพื่อประชาสัมพันธ์ขั้นตอนการดำเนินธุรกิจกลุ่มเกษตรกร ผลงานดีเด่นด้านการประสานกับหน่วยงานอื่น ดิฉันได้ร่วมกับสำนักงานที่ดินจังหวัดมุกดาหารในการระวังชี้แนวเขตและลงชื่อรับรองแนวเขตที่ดินกรณีสมาชิกนิคมสหกรณ์ดอนตาลนำหนังสือแสดงการทำประโยชน์หรือกสนห้าขอออกโฉนดที่ดินร่วมกับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดมุกดาหารจัดเวทีประชุมประชาคมผู้ที่ได้รับผลกระทบต่อภาคการเกษตรจากการเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศของแม่น้ำโขงจังหวัดมุกดาหาร ร่วมกับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดมุกดาหารประชุมคณะกรรมการโครงการขับเคลื่อนเกษตรหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงประจำอำเภอเมืองมุกดาหาร ร่วมกับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดมุกดาหารประชุมทบทวนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน ความเสียสละเพื่อขบวนการสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรและคุณความดีอื่นๆในการจัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปีดิฉันได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่คณะทำงานฝ่ายพิธีการและพิธีวางพานพุ่มสักการะ รวมถึงได้รับมอบหมายให้เป็นพิธีกรดำเนินการ ร่วมกับขบวนการสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดมุกดาหารขับเคลื่อนการดำเนินการก่อสร้างอนุสาวรีย์พระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยณนิคมสหกรณ์ดงเย็นอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร การครองตน ดิฉันได้ประพฤติปฏิบัติตนชอบด้วยคุณธรรมศีลธรรมจรรยาบรรณข้าราชการเป็นที่ยอมรับของบุคคลในส่วนราชการและสังคมโดยมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์โดยการเป็นจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจร่วมงานพิธีวันสำคัญของชาติ การพึ่งตนเองขยันหมั่นเพียรและมีความรับผิดชอบ ดิฉันเป็นผู้มีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาเป็นผู้มีความพร้อมและเปิดใจเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆให้แก่ตนเองอยู่เสมอ การประหยัดและอดออมดิฉันเป็นผู้รู้จักใช้จ่ายตามควรแห่งฐานะมัธยัสถ์และเก็บออมเพื่อสร้างฐานะตนเองและครอบครัวเป็นผู้ใช้เวลาหลังจากปฏิบัติราชการประกอบอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายแก่ครอบครัว ด้านการครองคน ดิฉันสามารถประสานงานและสร้างความเข้าใจอันดีกับเพื่อนร่วมงาน ผู้บังคับบัญชา รวมถึงผู้ที่มาติดต่องานได้เป็นอย่างดี ตลอดระยะเวลาในการรับราชการ ภายใต้กรมส่งเสริมสหกรณ์ ดิฉันรู้สึกดีใจและมีความภาคภูมิใจในการรับราชการในฐานะนักส่งเสริมสหกรณ์ ที่นำความรู้ ความสามารถ และความทุ่มเท ในการแนะนำส่งเสริมให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ให้พัฒนาและยกระดับการดำเนินงานของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร รวมไปถึงความเป็นอยู่ของสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ให้มีความอยู่ดีกินดี มั่งคั่งและยั่งยืน ขอบคุณค่ะ